เอทุกๆคนสวัสดีนะคะ โปรดยกมือสวัสดีไม่ได้เพราะว่า ถือเป่าอยู่เป่าน่ารักไหม ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะคะที่บ้านโอตอนนี้อากาศร้อนแดดออกด้วยแดดไม่ออกมาหลายวันแล้วนะคะนี่ ตอนนี้กำลังจะไป ลองรถนี่คือรถคัน ที่มิสเตอร์ใช้อยู่มิสเตอร์รถคันใหญ่ไปทำงานทุกวัน ทีนี้มิสเตอร์เขาจะเปลี่ยนวันนี้ก็เลยจะไปลองกันนะคะเขาจะเปลี่ยนเป็นโตโยต้าเขาพูดไว้ก็จะเป็น 4Runner นะคะ TRD นะคะเป็น 4wheel หรือเปล่าเดี๋ยวไปลองกันเลยเนอะ
ศูนย์นี้นะคะจากบ้าน 5 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็คือศูนย์ Newark นะคะเพราะบ้านโอ๊ตเมืองชื่อว่า Newark แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะนี่ก็เข้ามาติดต่อข้างในรอเจ้าหน้าที่ที่เขาพาไป ลองรถนะคะ
เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะคะเขาไม่มีรุ่นที่มิสเตอร์อยากได้นะมิสเตอร์ก็เลยบอกว่างั้นมีรุ่นอะไรที่มันใกล้เคียงกันเดี๋ยวลองขับรุ่นที่เขามีก่อนแล้วก็เมียก็เลยบอกมิสเตอร์ว่ามิสเตอร์ได้เช็คที่อื่นหรือยังศูนย์อื่นเผื่อเขาจะมีรุ่นที่มิสเตอร์อยากได้เขาบอกยังไม่ได้เช็ค มิสเตอร์เขาชอบใจตอนเขาไปนั่งตอนเราไปบ้านแม่ย่า
Like when you go down.
ตอนนี้นั่งรออยู่ในโชว์รูมสักพักหนึ่งแล้วคือเจ้าหน้าที่เขาพยายามไปหารุ่นที่มิสเตอร์เขาอยากได้อะนะ มันไม่มีตอนเนี้ยต้องสั่งทำแล้วเขาก็มาถามเจ้าหน้าที่คนอื่นอะ ว่ามันจะออเดอร์ได้ไหมนู่นนี่นั่นแล้วเหมือนกับแบบว่าการสื่อสารภายในกันเองอะ ไม่รู้ข้อมูลเขาก็เลยหาว่ามันมี dealer ที่ไหนที่มีรุ่นที่เหมือนกับที่มิสเตอร์อยากได้แล้วเขาก็ทำเรื่อง trade กันระหว่างสาขานะที่ตัวทำงานก็เลยรอรอรอนี่แหละก็นั่งรอไปเมาส์ต่อในรถเขาไม่มีอะนะแล้ว เขาก็เหมือนกับแบบไปหา dealer อื่นให้แล้วก็จะ trade ให้ แต่ว่าเขาก็ให้มิสเตอร์มาจำไว้500แต่ถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้เขาก็จะคืนให้ว่างั้น คือว่าไม่ชอบ การบริการดูเหมือนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่าถ้าอย่างมินิเรานึกถึงตอนไปมินินะคือรถอ่ะ เขามิสเตอร์เขาสั่งสร้างอะเพราะฉะนั้นอ่ะ ก็สั่งสร้างอ่ะมันก็ไม่น่ามีปัญหาใช่ปะแล้วก็ออเดอร์ที่คือมันต้องไปออเดอร์ที่โรงงานประเทศไหนก็ไม่รู้อะนะแล้วมันก็ส่งเรือมาเหมือนตอนที่ไปซื้อมินิอ่ะมิสเตอร์เขาก็สั่งแบบจะเอาอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้ได้เลยก็สั่งเลยแล้วเขาก็รอกี่เดือนก็ว่ากันไปอะนะก็ลงเรือมาแต่ทีเนี้ยพนักงานเขาก็เหมือนกับแบบว่า เนี่ยรุ่นเนี้ยมันกำลังจะมาแต่เป็นสีนี้แต่มันไม่ใช่สีที่มิสเตอร์อยากได้ไงมิสเตอร์เขาบอกว่าเวลาเขาจะซื้อรถใหม่เขาก็จะซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้ไง
เขาบอกพนักงานไปนะมันก็ไม่มีอ่ะเขาก็บอกเออเจอไปหาศูนย์อื่นก็ได้ ดูออนไลน์เยอะแยะ แล้วเดี๋ยวมันมีตรงไหนเราก็ไปคุยถามเนี่ยพี่เตอเขาก็เออก็ เราก็บอกก็มันไม่มีตอนแรกเราบอกมันไม่มีอ่ะบอกมันมีดิเราลงไปดูก่อนก็เลยเมื่อกี้ก็เลยเขาก็เลยถาม กับพนักงานว่าเออไอ ที่จะไป เอารถอ่ะมันคือที่ไหนไงเขาก็บอกชื่อมาแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือศูนย์ที่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเราต้องไปหาที่อยู่กัน <laughs> มีเมียดีก็อย่างเงี้ย <laughs> แล้วเอกสารที่แบบถ่ายสำเนาบัตรไปอ่ะ โบก็บอกว่าให้ไปเดินแบบค่าขีดเส้นทับแล้วก็เซ็นซะสำหรับโตโยต้าเท่านั้น <laughs> มีเมียรอบคอบราคามันแพงอ่ะเนอะโฟก็บอกว่าเออราคามันแพงอ่ะคือเข้าใจแหละมัน ก็เงินเขาอ่ะแต่ว่าก็อยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาชอบเขาก็บอกเออเขาก็ happy แล้วเขาก็บอกเออให้มันจริงเหอะแล้วก็มันแพงเขาก็บอกมันไม่แพงเลย <laughs> โอ้ไม่แพงเลยนะ <laughs> สำหรับเราแพงเขาบอกมันถูกกว่ามินิอีกนะรอดูกันต่อไปว่า รถใหม่มิสเตอร์จะ ได้เมื่อไหร่นะคะตอนนี้เราก็ กลับบ้านเร็ว
ก็หลังจากที่มิสเตอร์เขากลับมาวันที่เราไปกันที่นิวเวิร์กใช่ไหมมิสเตอร์ก็โทรหาศูนย์อื่นอยู่ประมาณน่าจะ4หรือ5ที่เนี่ยแหละ โทรไปยันนิวเจอร์ซีย์ดีซี แมริแลนด์ฟิลาเดลเฟียโทรหมดเลยนะมันก็ไม่มีแล้วเจอศูนย์ที่มีนะก็ไม่ทันเนี่ยคนซื้อไปแล้วอ่ะ ก็โทรอยู่ ประมาณสัปดาห์หนึ่งก็โทรกันทุกวันเลยนะโทรที่ทำงานแล้วก็โทรที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็วันหยุดก็โทรจนสุดท้ายเขาก็มาได้ที่แมริแลนด์ แมริแลนด์ไม่ได้บอกว่า มันมีกำลังอยู่บนเรือกำลังเดินทางมาอีก2สัปดาห์จะถึงนะตอนที่เขาคุยกันนะมันเป็นรุ่นที่ไม่ได้อยากได้แต่ว่ามันเป็นสีขาว เขาก็เลยตกลงมัดจำเลยเอาเลยเพราะว่า รุ่นที่เขาหาอยู่เนี่ย ไม่ผลิตแล้วเขาผลิตจำนวนจำกัดไม่เดิมบอกว่ารู้สึกเขาจะผลิตแค่500แล้วก็ต้องรอไปอีกไม่มีกำหนดอ่ะมันก็สั่งต่อไม่ได้ด้วยนะก็เลยมารับกันวันนี้แหละ ก็จากบ้านก็ประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ว่ารถมันติดฝนตกไงก็ใช้เวลาเดินทาง2ชั่วโมงอะนะ รอกันอยู่นะคะ เราก็เดินทางกันมาถึงจนได้ ก็หมด ค่อนวันกันเลยทีเดียว นั่งรอนั่งรอนั่งรอแล้วก็เอกสาร
นี่นะคะ ลุงโย่งของเรา วันสุดท้ายเขาก็จะไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้ว แล้วเราก็จะได้น้องชายคนใหม่ คือ คันนี้นะคะกลับไปอยู่กับเราที่บ้าน นะคะ ป้ายยังไม่มีเลยเพราะว่า เพิ่งมาจากญี่ปุ่น หมาดๆนะคะ นั่งเรือมานะคะนั่งเรือมา เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน จริงๆแล้วมิสเตอร์เขา อยากได้สีอื่น เทาๆเข้มๆ ไม่มี ตอนนี้ 4:40 แล้ว ยังอยู่ที่ศูนย์รถเลย ครึ่งวันหมดวันเลย ยังไม่เสร็จเรียบร้อย มาตั้งแต่นะ บ่ายโมงครึ่ง <laughs> ยังไม่เสร็จเลย หมดวันครึ่งวัน
แล้วมิสเตอร์ก็ได้รถกลับบ้านนะคะ พนักงานขายบอกว่าหลังจากมิสเตอร์จองแล้วนะ มีคนโทรมาอีก 6 คนนะคะ เขาอยากได้รถรุ่นเดียวกัน ไปแล้วสวัสดีค่ะ